ณตอนนี้มันมี อินฟลูเอนเซอร์หลายคน
ครับ
ที่พยายามไปเอาเครดิตของวัดมาทำโครงการนู้นโครงการนี้โครงการนั้น
ครับ
และมันมีเปอร์เซ็นต์ เช่น 70 30 80 20 อินฟูมีค่าปฏิบัติการอะไรแบบเนี้ย
ครับ
อาจารย์คิดว่านี่คือการเติบโตของศาสนาไหมเพราะมันเราปฏิเสธไม่ได้ว่าวัดต้องใช้เงินจะทำโครงการอะไรจะช่วยเหลือคนจะช่วยเหลือผู้ป่วยจะทำโรงพยาบาลก็ต้องใช้เงิน
ครับ ฮะ
แล้ววัดก็หาเงินไม่ค่อยเป็นเท่ากับอินฟูก็เลยต้องพึ่งอินฟูมาทำการตลาดให้อาจารย์มองยังไงฮะ
ครับ ก่อนจะตอบอันนี้ผมไปวัดวัดหนึ่งจะไปถ่ายธรรมดานะครับมาหาพาเที่ยวก็พาเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยไปขออนุญาต ท่านไม่อนุญาตครับ โอ้หน้าแตกกันไปเลย เราก็อุ้ยเห็นไหมแต่พอวัดท่านดังแล้วท่านอะไรแล้วท่านก็ไม่แคร์เราเลยนะท่านก็กลัวว่าคงมหาสมปองจะได้ประโยชน์แหละอาจจะได้เอนเกจอาจจะได้เงินจากช่องทางนั้น ก็มีงอนมีน้อยใจนิดๆอยู่ครับแต่ก็ เข้าใจท่าน นะอาจจะฟังดูย้อนแย้งนะมีงอนมีน้อยใจอยู่แต่ก็ไม่ได้รู้จักท่านเป็นการส่วนตัว ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้มันก็เหมือนไปจอดรถแหละครับเฮ้ยน้องพี่จอดรถได้ไหมเนี่ยอ๋อไม่ได้ครับพี่เฮ้ยรถตรงนั้นทำไมเขาจอดเยอะเลยอ๋อเขาไม่ได้ถามครับ ผมว่าเหมือนกันนะผมไม่ถามนะผมน่าจะได้ถ่ายแต่พอไปถาม <laughs> ท่านก็ไม่ถ่ายกลับมาที่คำถามคุณเคนโดครับ ผมชอบวัดนั้นแล้วล่ะที่แบบก็ไม่ปล่อยอะไรง่ายๆขนาดอดีตพระมหาสมปองมาขอถ่ายคอนเทนต์ที่วัดซึ่งก็ไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นเลยนะก็ถ่ายนี่แหละ วัดนี้ใหญ่วัดนี้สวยแล้วเพื่อนตอนนั้นก็มีทีมงานคล้ายๆเราวันนี้เขาก็เลยไปดูวัดนั้นแต่ว่าถึงเวลาเราก็ต้องขออนุญาตเนาะ ท่านไม่อนุญาตผมว่าก็เป็นมุมดีอย่างหนึ่งที่ไม่อนุญาตอะไรง่ายๆค่อนข้างไม่เห็นด้วยครับแม้กระทั่งวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยจริงๆคนก็บริจาคอยู่แล้วมีคอมเมนต์เยอะเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยคนบริจาคเพราะ ชื่อหลวงพ่อเจ้าคุณอลงกตอยู่แล้วหลวงพ่ออลงกตผมจะไม่ค่อยจำยศท่านนะจริงๆโดยปริยายที่เราเห็นครั้งแรกญาติโยมรับทราบ เราก็ทำบุญเพราะหลวงพ่อเท่านั้นแหละครับ จริงๆไม่จำเป็นต้องมีอินฟูคนอื่นเลยที่จะต้องเข้าไป โครงการนั้นโครงการนี้ครับเพราะว่าจริงๆเขาก็ทำบุญอยู่แล้ว ผมนึกถึงวัดไส้ทองผมก่อน ว่าต้องมีใครไปทำอะไรไหมก็ไม่นะครับมีตู้บริจาคอยู่แล้วมีหลวงพ่อเหลืออยู่แล้ว มีถวายสังฆทานอยู่แล้ว นะครับบางสุกุลเป็นบางสุกุลตุย นะครับคนก็ไปทำบุญจนผมเคยโม้ว่าวัดสร้อยทองไม่จำเป็นต้องมีงานประจำปีครับเพราะเรามีงานประจำวันอยู่แล้ว โยมไปทำบุญอยู่แล้วบางทีก็มีแซวโยมว่าเอ้าอยู่แถวไหนบางพลีค่ะไม่ไปวัดบางพลีวัดอะไรแถวๆนั้น ก็เพื่อนแนะนำมาวัดนี้ค่ะ ก็ดีใจอยู่เขามาวัดสร้อยทองเราตอนนั้นเราเป็นเณรเนาะเราเป็นพระที่นั่น ก็ไม่จำเป็นต้องมีนะครับผมว่าจริงๆวัดพระบาทน้ำพุก็ไม่จำเป็นต้องมี บีจริงๆบางคนบอกรณรงค์ไม่ต้องเรียกว่าหมอเขาไม่ใช่เป็นหมอ ไม่ต้องเป็นต้องมีบีไม่จำเป็นต้องมีใครก็ได้นะครับโดยหลวงพ่อเองก็ คนศรัทธาอยู่แล้วโดยวัดพระบาทน้ำพุโดยกิจกรรมที่ทำเนี่ย มันก็ชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่า ย้อนกลับไปที่ว่าพระจะขี้เกรงใจ พระจะถูกฝึกมาให้ไม่เรื่องเยอะ โยมถวายอะไรก็ฉัน โยมเสนออะไรก็ ได้นะดีหลวงพ่อครับนึกภาพนะ หลวงพ่อครับผมมีโครงการนี้ครับเราจะหาเงินมาถวายครับจะได้ช่วยเพราะว่าเรารู้ว่าวัดพระบาทน้ำพุก็ประมาณ 4-5 ล้านนะครับแต่ก่อนสมัยมีผู้ป่วย HIV เยอะๆอย่างเงี้ย มีช่วงที่วัดแบบกระทบอะไรมากๆเราก็เคยได้ข่าวนะครับว่าคนทำบุญน้อยแล้วก็จะไปไม่ไหว อะไรหลายๆอย่าง ล่าสุดผมก็ดูคนวิเคราะห์ว่า อย่างวัดสมานรัตนารามก็มีโรงพยาบาลแล้วนะที่ทราบเพราะว่าผมเองก็เป็นประชาสัมพันธ์ช่วยด้วยตอนนั้นเพราะว่า ท่านเห็นว่ามีคนเขียนผู้ป่วยออกมาจากโรงพยาบาลแล้วทำไม ก็บอกว่าโอ้พอดีเตียงมันเต็ม นโยบายของโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามก็เลยแบบเตียงต้องไม่เต็มต้องรับได้ตลอด นะครับก็เลยไปเป็นประชาสัมพันธ์ช่วยทั้งที่เป็นมหานิกายนะครับวัดสมานเขาธรรมยุทธ์ แล้วก็ขึ้นป้ายใหญ่เลยครับผมก็ได้ช่วยโปรโมทเห็นโรงพยาบาลเสร็จหลวงพ่อเจ้าคุณอลงกตเองก็ ไปร่วมบุญด้วย น่าจะเป็นหลักล้านนะครับ มอบไปกับโรงพยาบาลแห่งนั้นเป็นหลักล้านเห็นตั้งเป้าไว้700ล้านก็น่าจะ ทะลุไป1,000 ล้านเพราะโรงพยาบาลต้องใช้งบค่อนข้างเยอะ อาจารย์จตุรงค์ล่าสุดที่ออกรายการเขาก็ชมว่าเนี่ยวัดสมานก็มีโรงพยาบาลแล้วนะหลวงพ่อน่าจะไปเวนั้น ไปสร้างโรงพยาบาลเหมือนว่างบที่ไปทางเป็นบ้านของหมอบีหรือเปล่าเนี่ยก็ถ้าทำโรงพยาบาลก็ น่าจะได้เป็นอาคารอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่จะทันไหมตอนนี้ ผมว่าถ้าความดีก็ยังทันเสมอ